ส่วน sandy สตูวิกตอนนี้ฟิตร่างกายเต็ม 100% แล้วนะครับ ก่อนที่จะลงซิ่งในสุดสัปดาห์นี้สำหรับรายการ European F3 Open ในสนามที่ 5 ของฤดูกาลนี้ที่ Silverstone ครับ นะครับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย 18 ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในครึ่งฤดูกาลแรกนะครับของศึก European F3 Open 2013 คว้าแชมป์มาครองได้ 1 สนามบวกกับอีก 4 โพเดียม ส่งผลทำให้รั้งตำแหน่งผู้นำบนตารางแชมเปี้ยนชิพประเภทนะครับหลังผ่านการชิงชัยไป 4 สนามในฤดูกาลนี้ sandy ได้ใช้เวลาในการ พักเบรกครึ่งฤดูกาลเข้าเก็บตัวกับเทรนเนอร์ชื่อดังอย่างเฮอร์มุท ฟิงที่ประเทศออสเตรียเป็นเวลา 6 วัน พัฒนาความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ ก่อนที่จะลงทำการชิงชัยในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล โดยตลอดทั้ง 6 วันของการเก็บตัวนะครับ sandy ต้องเริ่มการ training ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงครึ่งของทุกวัน โดยผ่านการวิ่งปั่นจักรยาน เดินเขาแล้วก็ปีนเขา ซึ่งจะช่วยพัฒนาความแข็งแกร่งของร่างกาย รวมถึงการรวบรวมสมาธิและการควบคุมสภาวะจิตใจ ภายใต้ความกดดัน ล่าสุด sandy ได้เปิดใจถึงความพร้อมก่อนเกมช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับจะเริ่มขึ้นในสุดสัปดาห์นี้ว่ามีความพร้อมเย็นอย่างมาก ทั้งร่างกายจิตใจ หวังว่าจะสามารถรักษาฟอร์มการขับอันยอดเยี่ยมเอาไว้ให้ได้ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง แต่ก็ยอมรับว่าไม่ใช่งานที่ง่ายนักในการที่จะเป็นผู้ชนะหรือเก็บแต้มให้ได้ในแต่ละสนาม แต่ก็จะทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถโดยมีตำแหน่งแชมป์ประจำปีเป็นเป้าหมายสำคัญ สำหรับศึกยูโรเปียน F3 Open สนามที่ 5 ของฤดูกาล 2013 มีคิวดวลความเร็วกันวันที่ 13-14 กรกฎาคมนี้ที่ Silverstone Circuit สหราชอาณาจักรครับ